หวัดดีจ้าพี่น้อง ยายขับรถมาเห็นผักกาดสนิมพี่น้อง เพิ่นแก่แล้วแหม เห็นบ่ เพิ่นแก่แล้ว ว่าพ่อใหญ่จอดจอดผักกาดอันนี้หลายหลายอยู่แถบนี้ เบิ่งพี่น้อง หลายหลาย ผักกาดสนิมเด้นี่ ดอกเพิ่นหอมหอม เบิ่งเผิ้งเผิ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ เผิ้ง เพิ่นแก่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ ยายเด็ดเอากำหนึ่งยายเด็ดเอาแล้วล่ะ เฮ็ดถ่ายพี่น้องเบิ่งป๊าดเผิ้งแหม เผิ้งอิหยังคืออ้วนแท้ พุ่นน่ะ ผักกาดสนิมเด้นี่พี่น้อง อันที่เห็นเพิ่นเก็บนั่นล่ะ นี่ มาหาหมอผัดมาพ้อเบิ่ง หาหมอผัดมาพ้อเบิ่งเพิ่น แก่แล้ว มาเจอแก่แล้ว ซั้นบ่มาหาหมอ ก็บ่ให้รู้ว่าผักกาดสนิมอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง นี่เห็นบ่ฮอยยายเด็ดเอาไปกำหนึ่ง ฮะ ผักกาดสนิมโอ้ยอยู่นี่ก็มีเบิ่งพุ่นน่ะ ผักกาดสนิม ยายผ่านมาหลายแล้วเด้เห็นอยู่ข้างหนทางก็เห็นอยู่ อยู่ นอกหนทางก็เห็นพุ่นน่ะทางใหญ่เห็นบ่รถ อยู่ไกลทางใหญ่อยู่ เลยบอกพ่อใหญ่เหลืองๆเข้าไปเบิ่งว่าซั่นพี่น้องเบิ่ง ฮะ ป๊าดโธ่ อันที่เห็นนี่บ่แม่นผักกาดน้ำมันเด้อพี่น้องผักกาดสนิม นี่ โอ้ย ปีหน้าสิได้มาเก็บพี่ตัวนี้พี่น้อง เพิ่นแก่แล้วแหมเบิ่ง มาเจอก็แก่ซะแล้วเบิ่งแม่นเบิดนี่ ผักกาดสนิม ป๊าดโธ่ เบิ่งใบเพิ่นนะนี่เบิ่งเห็นบ่ ผักกาดสนิมนี่ เบิ่งยอด แม่นเบิดนี่ บ่เหลือให้ยายจักหน่อยเนาะ <laughs> เห็นบ่ พอเก็บเอาได้บ่ ยายได้กำหนึ่งแล้วเด้บ่หั้น ยายเห็นอยู่ข้างหนทางแหม บัดนี้ก็เลยบอกพ่อใหญ่เข้ามาเบิ่งดูมีบ่ พอได้อยู่ บ่หั้นก็ได้เอาไปแล้วกำหนึ่ง บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หอมหอมเนี่ย เฮ้ยดอกเพิ่นคือหอม ดอกเพิ่นคือหอมแต่พี่น้องแม่นเบิดนี่เบิ่ง ผักกาดสนิมแม่นเบิดนี่ ป๊าดโธ่ เบิ่ง ว่าพ่อใหญ่ รถพ่อใหญ่ถ่าอยู่ อันนี้ต้นเบียร์ อันนี้เบียร์เพิ่นเฮ็ดเบียร์ บู๊ย เดี๋ยวปีหน้าสิมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ผักกาดสนิมอยู่นี่ก็มีเด้อจ้า อันป่าอัน ตั๊กแตนน่ะก็อยู่ใกล้บ้านยายยายไปเห็นไว้แล้วล่ะ ผักตั๊กแตน เพิ่นรกหลายก็เลยบ่ได้เก็บเพราะว่าได้ใส่เกิบอีบูท เบิ่ง โอ้ยพี่น้อง <laughs> มันบ่รอก็บ่รู้บ่เห็นเนาะ มีคือกันตัวนี้ มีคือกัน นั่น ป๊าดอันนี้คือผักกาดสนิมโอ๊ยลืมถ่ายรูปเอา อุ้ยดีใจแล้วเด้อบัดนี้สิได้เออดอกเพิ่นหอมหอมพี่น้อง นี่ โอ้ยอ่อนๆอยู่เนี่ยเอาไปซิมกัน เอาไปซิม ได้กำหนึ่งพี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าคลิปสั้นหน่อย พุ่นน่ะปื๊ดเผิ้งเบิ่ง เฮ้ยยายสิได้มาเก็บปีหน้า พุ่นน่ะ ยาย พ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปสั้นหน่อยยายถ่ายผักกาดสนิมมาให้เบิ่ง เพิ่นแก่แล้ว บ๊ายบายขอบคุณค่ะ